การใช้งานห้องสมุดออนไลน์ ให้นักศึกษาดาวน์โหลด Application CU eLibrary จาก App Store หรือ Google Play เมื่อนักศึกษาดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้เข้าแอปพลิเคชันเพื่อเตรียมการสมัคร ทำการสมัครสมาชิก เลือกหน่วยงานมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตเชียงใหม่ ทำการกรอกอีเมลของนักศึกษา เมื่อกรอกอีเมลเสร็จแล้วทำการกดส่งนะครับ ระบบจะส่ง โอ ที พี ไปยังอีเมลของนักศึกษา เวลาตรวจสอบถ้าไม่พบใน e ตัวอีเมลหลักนะครับ ให้ไปสังเกตในบริเวณ junk mail ด้วยนะครับ จากนั้นให้นักศึกษากรอก โอ ที พี ลงไป ทำการกดตกลงนะครับ แล้วกรอกข้อมูลผู้สมัครนะครับ ชื่อนามสกุล แล้วก็รหัสผ่านให้เรียบร้อย จากนั้นกดสมัครเป็นสมาชิกนะครับ ระบบจะเข้ามาที่ให้เราล็อกอินระบบนะครับ ก็กรอกอีเมลแล้วก็รหัสผ่านลงไป เมื่อกรอกเสร็จแล้วระบบจะเข้ามาที่การหน้าบริเวณของห้องสมุดนะครับ นักศึกษาสามารถยืมหนังสือเพื่ออ่านได้นะครับ แล้วก็สังเกตตามหมวดหมู่ได้เลย อย่างลักษณะนี้อาจารย์จะยืมหนังสือเรื่องของกิจกรรมทางกายนะครับ อาจารย์ก็กดยืมตรงบริเวณสีชมพูนะครับ อันนี้เมื่อเรากดยืมแล้วนะครับ ระบบจะขึ้นว่าให้เรากดยืมนะครับ อันนี้อาจารย์ยืมสองเล่ม อันนี้เป็นอีกเล่มหนึ่งนะครับ ก็กดยืนยันว่าเรายืมนะครับ จากนั้นพอเรายืมหนังสือที่เราต้องการจะใช้แล้วนะครับ ให้เข้ามาที่บริเวณชั้นหนังสือนะครับ อยู่ด้านล่างมุมซ้ายล่างนะครับ แล้วก็กดไปที่ตัวหนังสือที่เรายืม ที่ของอาจารย์ขึ้นเป็นหน้าจอดำนี้ เป็นเพราะว่าตัวระบบล็อกไว้ไม่ให้มีการถ่ายทอดหรือการก๊อปปี้หนังสือนะครับ จริงๆแล้วถ้าเป็นหน้าจอในอุปกรณ์ของตัวเองเนี่ยจะขึ้นเป็นตัวหนังสือนะครับ ก็จะมีประมาณ สี่ร้อย หน้า ฉะนั้นนักศึกษาพอใช้เสร็จนักศึกษาสามารถอ่านหนังสือได้เลยนะครับ อันนี้ที่ในหน้าจอวิดีโอไม่ขึ้นนะครับ ต่อไปหากนักศึกษาอ่านเสร็จแล้วนะครับ ให้กลับมาที่ชั้นหนังสือเพื่อคืนหนังสือนะครับ ก็กลับมาที่ชั้นปั๊บเรากดไฟล์ค้างไว้นะครับ ไฟล์หนังสือนะครับ ระบบจะขึ้นรายการให้เลือกนะครับ แล้วก็กดคืนหนังสือนะครับ ให้ลองใช้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบการใช้งานเบื้องต้นของ Application CU eLibrary ขอบคุณครับ